คมคำข่าววันนี้เสนอคำว่าดีแต่พูด ดีแต่พูดภาษาอังกฤษออกฟอร์ดอ่านว่า he's only good at talking จิตราคชเดชแกนนำสหภาพแรงงานไทรอัมเข้าร่วมกิจกรรมการประท้วงนายอภิสิทธิ์ขณะกำลังปาฐกถาณวันสตรีสากลที่ธรรมศาสตร์ท่าประจันชูป้ายดีแต่พูดรบกวนหัวใจมาร์คมเจ็ดถึงกับฟูมไฟออกมาว่าถ้าดีแต่พูดแปลว่าพูดแล้วไม่ทำคนที่กล่าวหาผมกล้าดียังไงดีแต่พูดจุดติด He is only good at talking ดีแต่พูดแปรสภาพจากกระดาษแผ่นเดียวกลายเป็นประเด็นความคิดแห่งการต่อสู้ของคนเสื้อแดงปลุกความนึกคิดให้สังคมได้อย่างอลังการดีแต่พูดผันกลายเป็นจารึกแห่งวิญญาณอันตกต่ำของอดีตผู้บัญชาการกองพลหนีทหารที่ชื่อมาร์คเป็นมาร์คที่ดีแต่พูดและไม่เคยจบมเจ็ด